คือตั้งแต่5 โมงเย็นตอนนี้ยังไม่กินอะไรเลยอ่ะ
พี่เอาซ้อนไว้นะครับอย่าให้ Champ เห็น ไว้ไกลๆกระเป๋า Champ หน่อย
วันนี้ครับต้องขอบคุณครู93ฟาเรนไฮต์ครับที่ทำให้พวกเราได้กลับมาร้องเพลงด้วยกันจริงๆกูดีใจมากได้กลับมาร้องพวกมึง
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
เฮ้ยมึงไม่คุยกับกูเลยเหรอ
เพื่อน
กูดีใจกับมึงด้วยก็ได้ มึงต้องเข้าใจนะมึงเป็นตัวประกอบ อันเนี้ยมึงต้องเห็นว่าเนี่ยพระเอก
ในหมู่ชะนีกูก็ได้เป็นตัวประกอบแล้ววะ โอเค วันนี้มีสปอนเซอร์ไหมเราควรจะขอบคุณไหมเพื่อเขาจะได้รู้สึกดีกับเราแล้วก็จ้างเรามาอีก
ดีครับวันนี้ ท่องมาเป็นอย่างดีนะอ่ะคุณแต่
มาก
ไม่ได้ท่องมาวะ ครู93ฟาเรนไฮต์ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ๆแลคตาซอยฮะแลคตาซอยแลคตาซอยผมกินทุกวัน
ไม่ต้องพูดใช่ไหมไม่ต้องพูดโอเคโอเค ไม่ต้องพูดเขาบอกไม่ต้องพูดเดี๋ยวผิดเดี๋ยวผิดเดี๋ยวผิด
อ๋อไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้อง
เดี๋ยว
เดี๋ยวผิด
พูดโอเคไม่ต้องพูด
ผิด
แต่กินจริงนะ
โอเค โอเคครับ
ก็ขอบคุณ
เพลงสุดท้ายก็เป็นเพลงอะไรครับ
อ่ะ
ขึ้นเลยแล้วกันมา
โอเคฟังเพลงดีกว่า
มึงพูดมึงพูดมึงพูด
ก็
อ่ะพูดหน่อยพูดหน่อย
ไม่ใช
มึงพูดไป่มึงอยากพูดอะไรมึงพูดไปเลย
โอเค ได้เดี๋ยวกูพูด ไม่ใช่ ครั้งที่แล้วที่เราอยู่บนเวทีกัน4คน กับครูเนี่ย เราต้องเต้นอะไรกันจำได้ไหม
จำได้จำได้จำได้
เราต้องเต้นเพลงอะไรกันจำได้ไหม
อ๋อ
ผ้าเช็ดหน้าจำได้ไหม
เออใช่ใช่ใช่ผ้าเช็ดหน้าเหรอ
ใช่
มันเป็นช่วงชีวิตที่
ยากแล้วว่ะ ยากลำบาก
ผมกลับบ้านผมไม่ได้บอกแม่ว่าผมไปทำอะไรมา
<laughs> แย่ขนาดนั้น
ผมสมัครงานอยู่ครับแม่ในช่วงนั้นนะครับ
และภาพเหล่านั้นผู้คนก็อาจจะไม่ได้เห็นพวกเราทำอีกต่อไปแล้วนะ
และวันนี้ก็จะไม่ทำใช่ไหมครับ
แล้วพูดทำไม แต่ว่าจริงๆก็ขอบคุณทุกคนนะครับตั้งแต่เมื่อประมาณ5ปีที่แล้วเนาะ ที่ 5-6 ปีที่แล้วที่ Love Is เราเริ่มขึ้นมาก็ทุกคนก็ให้กำลังใจพวกเรามาตลอดแล้วก็จนถึงวันนี้ที่พวกเราต่างคนก็ต่างทำอะไรของตัวเองก็ทุกคนก็ยังคง support แล้วก็รักครอบครัวเรา Love Is เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันทั้งหมดก็ขอบคุณมากจริงๆครับ
หล่อไหม
รอ นี่ ตู่ มึงเขียนบทมาแล้วป่ะเนี่ยก่อนมึงจะมาเล่นคอนเสิร์ตเนี่ย
ก็เขาตกก็ตลกไป
โอ้โห
เฮ้ยมึงว่าเพื่อนกูเป็นเพื่อนตัวตลกเหรอ เฮ้ย เฮ้ยกลับบ้าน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 
นายเงียบดีกว่าคังอิน
เอา
โอ้ย มันจะไม่ได้กลับบ้านกันนะครับ
อ่ะ
ครับผม
ถึงเป็นสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับขึ้นเลยแล้วกันนะ
ยาว
ขอบคุณทุกคนนะครับ
เพลงที่เริ่มต้นทุกๆอย่างให้พวกเราครับ
เย้ ป้ายไฟตรอนครับป้ายไฟตรอน
อ้าว
มันเหมือนตรอนไงมีหลอดไฟ หากเปรียบกับชีวิตค
คนเมื่อยามสุขล้นจนใจ มันยังไม่อยู่ ก็คงเปรียบได้กับฤดู คงเป็นฤดูที่แสนสดใส แต่ถ้าวันหนึ่งวันไหนที่ใจเจ็บจนทุกข์ดังพายุที่โหมเข้าใส่บอกกับตัวเองเอาไว้ความเจ็บต้องมีวันหายไม่ต่างอะไรที่เราต้องเจอทุกฤดู อดทนเวลาที่ฝนพรำอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง วันเวลาฝนจาง ฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอ พี่น้องครับ
เมื่อวันที่ต้องเจ็บช้ำใจ วันที่ใจ มันรับไม่ทัน Come on เป็นธรรมดาที่เพียงนี้ต้องไว้วัน กับวันที่อะไรมันเปลี่ยนไป I love you เพลิน
ถ้าวันหนึ่งวันไหน ใจเจ็บจนทุกข์ดังพายุที่โถมเข้าใส่บอกกับตัวเองเอาไว้ความเจ็บต้องมีวันหาย อะไรที่เราต้องเจอทุกฤดู อดทนเวลาที่ฝนพรำอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง เมื่อวันเวลาที่ฝนจาง ฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่
พี่น้อยวงพลูครับเชิญครับ พี่น้อยวงพลูมา
อย่าไปกลัวเวลาที่ฟ้า ไม่เป็นใจ อย่าไปคิดว่ามัน
พี่น้อยขี่หลัง Stamp ไหมพี่น้อย
หากไม่รู้จักเจ็บปวดก็คงไม่ซึ้งถึงความสุขใจ
ขอบคุณนะ ขอบคุณทุกคนครับ
And it's beautiful. It's gonna rain sometime. You guys are อดทนเวลาที่ฝน Yeah, gonna get the sunshine. เวลาที่ฝนจาง ฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหน
When it's beautiful, it's gonna rain sometime. Gotta get a little sunshine.
จับมือกันโค้งหน่อย
อุ้ยต้องจับมือด้วย
ต้องโค้งอ่ะ ขอบคุณครับ